ยามเช้าค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่ก้อยจะมานะคะ บอกเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการทำให้พืชผักของเรานะคะ แตกใบแตกยอดได้ดีค่ะ ใบหนา สีสวยนะคะมาดูต้นลูกว่านะคะนี่ ต้นลูกว่าต้นนี้นะคะ แตกทุกยอดเลยค่ะเพื่อนจ๋านี่ดีขนาดไหนคะนี่สูตรนี้ นี่ ใช้เพียงสิ่งนี้ค่ะ พืชผลดกนะคะ แตกใบแตกยอดดี สูตรเร่งใบเร่งยอดเร่งการเจริญเติบโตตั้งแต่ระดับรากลำต้นกิ่งก้านใบ สูตรนี้ทำง่ายที่สุดวัสดุอุปกรณ์นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยจ้าเพื่อนจ๋าไข่นะคะ ไข่1 ฟองค่ะไปค่ะน้ำปลาร้านะคะ อันดับต่อไปค่ะ ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ และอันดับต่อไปค่ะ ครั้งนี้นะคะแม่ก้อยใช้ข้าวกล้องนะคะ เนื่องจากที่บ้านทานข้าวกล้องนะคะ ข้าวกล้องนะคะ เป็นข้าวขาวข้าวเหนียวนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือข้าวสามสีนะคะ ทุกข้าวที่มีประโยชน์นะคะ เราทำสูตรนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีวิตามิน B เยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B1 B2 B3 แคลเซียมข้าวกล้องนะคะ ล้างน้ำแรกนะคะ ทิ้งไปนะคะนี่ล้างเศษฝุ่นออกนะคะ แล้วก็ใช้น้ำสองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อยากให้วิตามินและธาตุสารอาหารนะคะ ที่ยังอยู่ในข้าวเนาะออกมาเยอะๆนะคะ เพื่อนๆแช่ไว้นะคะ 3-5 นาทีนะคะ ครบ 5 นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ ก็ถ่ายน้ำซาวข้าวเลยค่ะ ลงในหม้อของเราเลยค่ะ จะเป็นปุ๋ยดีๆนะคะ ในการบำรุงพืชผักนะคะ ของดีอย่าทิ้งค่ะเพื่อนจ๋าน้ำซาวข้าวนี่ต่อยอดทำได้ทุกสูตรเลยนะคะ ทีนี้แม่ก้อยก็ไปหุงข้าวกินแล้วทีนี้ ส่วนน้ำซาวข้าวเราก็มาทำปุ๋ยดีๆบำรุงพืชผักกันเลยค่ะ สูตรเร่งการเจริญเติบโตนะคะทำให้พืชผักนะคะ แตกใบแตกยอดได้ดี ใบเขียวทนนะคะ กระตุ้นการออกดอกติดผลค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ไข่1 ฟองเลยจ้า ตอกไข่ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตีเลยจ้าเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้นะคะจะมีทั้งไนโตรเจนนะคะ ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะคะ ก็แมกนีเซียมจ้า แล้วก็แคลเซียมนะคะเร่งการติดดอกออกผลนะคะ ได้อย่างรวดเร็วค่ะสำหรับไม้ผลนะคะ ก็รสชาติหวานนะคะ ด้วยสูตรนี้เลยนะคะ อันดับต่อไปค่ะ ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ มีกรดอะมิโนดีๆนะคะ ที่ทำให้พืชผักของเรานะคะ ใบเขียวนะคะ รากเดินดีจ้า นี่เลยจ้ะ2 ช้อนนะคะ อันดับต่อไปค่ะ น้ำปลาร้านะคะ เป็นน้ำปลาร้าที่เพื่อนๆทำเองนะคะ หรือเป็นน้ำปลาร้าที่ซื้อมานะคะ ได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆที่มีปุ๋ยปลาหมักอยู่แล้วนะคะ ใช้ปุ๋ยปลาหมักได้นะคะ เพื่อนๆไม่มีใช้น้ำปลาร้าเลยค่ะ น้ำปลาร้าจ้ะเพื่อนจ๋า ในถ้วยที่เพื่อนๆเห็นนะคะก็ใช้นะคะ200 มล.นะคะ สัดส่วนนี้เราใช้นะคะกับน้ำนะคะ20 ลิตรนะคะ คนหน่อยค่ะเพื่อนๆหอมมากค่ะ ตอนนี้ เทลงเลยค่ะ สำหรับเปลือกไข่ที่เราเก็บไว้ค่ะเพื่อนจ๋าบีบให้ละเอียดเลยค่ะ หรือตำก็ได้นะคะเพื่อนจ๋าค่ะ เสริมแคลเซียมให้กับพืชผักของเรานะคะ อันดับต่อไปนะคะ เพื่อนๆต้องใช้ถังที่ใหญ่เพิ่มขึ้นนะคะ เทใส่เลยค่ะ อันดับต่อไปค่ะ น้ำซาวข้าวจ้าที่มีวิตามิน B สูงนะคะ เราใช้อยู่ที่1 ลิตรนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ต้นไม้ของใครไม่งามนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้ได้เลยค่ะสูตรนี้นะคะ เด็ดมากนะคะ ใครปลูกข้าวนะคะ ใครปลูกมันสำปะหลังนะคะ ใครปลูกพริกนะคะ ใช้ได้ดีมากเลยค่ะ สัดส่วนนี้นะคะ ต่อน้ำ10 ลิตรค่ะ ถังสีฟ้ากับสีดำที่เพื่อนๆเห็นนี่คือถังละ10 ลิตรนะคะ เราใส่สูตรเด็ดของเราลงไปเลยค่ะ ก็คือแบ่งไปอย่างละครึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็คนเลยค่ะเพื่อนจ๋า คนเลยค่ะ วิธีใช้ก็แสนจะง่ายนะคะ เพื่อนตักอย่างนี้ได้เลยจ้า รดพืชผักของเราเลยค่ะ นี่ต้นมะนาวค่ะเพื่อนจ๋า แตกยอดดีขนาดไหนค่ะให้ดู แตกยอดใหม่ แตกใบใหม่นะคะ นี่เพื่อนๆดู สำหรับนะคะ พืชในกระถางนะคะ กระถางไซส์นี้นะคะ เราใช้นะคะ1แก้วนะคะ สูตรนี้นะคะ มะนาวมีอาการนะคะ ใบเหลืองๆค่ะ ไม่เขียวสุดๆนะคะ เราใช้สูตรนี้ได้เลยจ้า นี่ค่ะเพื่อน ราดรดไปที่โคนต้นเลยค่ะ ไปรดผักที่สวนกันค่ะเราค่ะ นี่ใส่ฝักบัวได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องฉีดพ่นนะคะ ต้องมีที่กรองด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ผลงานนะคะ ปุ๋ยที่ทำจากตระกูลนะคะ ตระกูลปาล์มหมักนะคะ จะทำให้ไม้ผลของเพื่อนๆนะคะ ดกทันใจแตกใบแตกยอดแตกดอกดีนะคะ นี่ ดกแบบนี้นะคะ มาลดกันเลยค่ะ แล้วก็ราดรดไปที่โคนต้นเลยค่ะ มะนาวที่บ้านไม่ดกเลยทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะ สูตรนี้นะคะใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ หอมนะคะ กระเทียมจ้า ราดรสได้เลยค่ะ ผักชีลาวค่ะเพื่อนๆจ๋าราดรสเลยค่ะ คะน้าค่ะราดรสเลยค่ะ ผักใบไม้ผลนะคะ ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ ค่ะเร่งใบเร่งยอดดีนะคะเราก็ราดรสกันเลยค่ะ ดูสิคะ แตกยอดดีขนาด ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อย จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ บ๊ายบาย